สวัสดีค่ะโอ้ย พี่เที่ยงก็สอนมาด้วยแหละ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากนะคะมาให้กำลังใจโรส ร้องเพลงอะไรเจอเจอกันสองคนเนี่ยค่ะ ป้าป้าสอนกับพี่เที่ยงเจอกันเนี่ยจะร้องเพลงอะไรกัน <laughs> นะคะเจ้าหน้าที่การรถไฟก็ทำงานหนาแน่นมาก จากทำเล่นกลายเป็นจริงจัง ใช่ จำไม่ได้ใครครับคุณเวอร์ซัน จำป้าสอนไม่ได้เลยนะพี่เที่ยง จ้า <laughs> เนี่ยค่ะอีสานมันคาใกล้จะออกแล้วค่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสองทุ่มค่ะ คิดว่าไม่เลท อีกหนึ่งนาที
ทราบขณะนี้เรือ อาร์ ที ซี ได้ระงับขบวนรถพิเศษ ขบวนที่ ยี่สิบห้า อีสาน
ขบวนที่ยี่สิบห้าอีสานมันคาค่ะ
จะวิ่งโดยสารสายที่ห้าออกจากสถานีกรุงเทพไปทาง
แต่ละขบวนเขาก็จะมีชื่อเรียกแบบ
โปรดทราบที่ที่สถานีทางขบวนรถไฟขบวนที่
เฉพาะของเขาเนาะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด ของจุดแปดสี่เที่ยวกำหนดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที ขบวนที่ขบวนรถโดยสารสายที่แปดสอง ขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สถานีเที่ยวกำหนดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที ขบวนจากเที่ยวบินหนึ่งพันสองสิบเจ็ด ในชานชาลาผู้โดยสารที่มีโดยสารห่างจากขบวนรถเร็วพิเศษขบวนที่ สิบสอง เที่ยวขบวน
อ่าให้สัญญาณแล้วค่ะ
เที่ยวกำหนดเวลายี่สิบนาฬิกา
ไฟฉายดิ๊กดิ๊กแล้วไฟฉายกระดิกแล้ว
ขบวนที่ขบวนโดยสารชานชาลาที่
ไปละ ตรงเป๊ะ ยี่สิบสองนาฬิกา เฮ้ย ยี่สิบนาฬิกาตรงเป๊ะ ขบวนที่ ยี่สิบห้า อีสานมันคา ดูด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่เดิน เจ้าหน้าที่สัญเดินไอให้สัญญาณเดินออกมาแล้ว ไปแล้วค่ะ หัวลาก คิว เอส วาย แน่ๆค่ะ ถ้า ถ้าไปยืนฝั่งนู้น ถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะ สวยมาก สวยมากๆค่ะ แต่นี่เป็นตอนกลางคืนรถจะไม่กล้าเดินไป เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่ลองเดินไปดูอ่ะ แบบ เริ่มที่จะแบบไม่มีคนแล้ว แต่เมื่อคืนคนเยอะนะคะ อาจจะเป็นที่ว่าขบวนที่ แปดสิบห้า อ่า ล่าช้าแหละ เดี๋ยวเข้าไปดูในโถงกันว่ายังมีคนซื้อตั๋วไหม อันนี้ก็อีสานวัฒนาก็ออก สองทุ่มครึ่ง อันนี้ก็มีตู้เสบียงเหมือนกัน หลังจากที่หายไปเกือบสามปี กลับมานี่แบบปังมาก การรถไฟปรับโฉมใหม่ โอ้โห คนแบบทะลักเข้ามาใช้บริการรถไฟเลย ค่ะ ใช่ไหมคะ อันนี้น้อง แล้วอยู่ระหว่างชานชาลาที่สี่กับชานชาลาที่ห้าค่ะ พี่เที่ยงสบายค่ะ ก็สอนดูสิคะ ตอนที่พี่ชายหนูเขาโพสต์ตอนเช้าๆอ่ะ <laughs> เขาโพสต์กับถ้วยกาแฟเขาอ่ะ กับขวดกาแฟเขาอ่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจน้องวันนี้ ชานชาลาที่ มันเหมือนมีแสงไฟเข้ามาในชานชาลาที่เจ็ด เอ้ย ชานชาลาที่หก อ๋อ เป็นไฟ เป็นไฟป้าย โอ้ เด่นชัย ขบวนเด่นชัยก็น่าจะกำลัง น่าจะกำลังเหมือนกัน เจ้าหน้าที่อยู่ที่ขบวนเด่นชัยค่ะตอนนี้ โอ้ยทุกคน มาดูการบีบด้วยกัน นี่ค่ะ โอ้ ครั้งแรกเลยที่เห็นการบีบของพนักงานรถไฟกับขบวนที่ ยี่สิบสาม ค่ะ โอ้ยทุกคนคะ รถเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย